สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องสาวนาพาเพลินนะคะ เป็นช่องน้องใหม่เด้อค่ะ พี่ๆน้องๆเนาะขอฝากพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามคอยชม คอยถูกใจ ช่องสาวนาพาเพลินช่องใหม่เนี่ยเด้อค่ะเด้อซึ่งเป็นช่องน้องใหม่นะคะมื้อนี้สาวนาพาเพลินสิพาพี่ๆน้องๆมาเพลิดเพลินนะคะ กับบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะ บรรยากาศกับทุ่งไฮ่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศบ้านทุ่งบ้านเฮานะคะบรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้สาวนาพาเพลินจะพามาชมนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ ดินแดนเมืองพญานาคนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ สาวนาพาเพลินยังบ่ทันได้พาไปถึงแม่น้ำโขงดอกค่ะ ตอนนี้สาวนาพาเพลินกับพามาอยู่ตามท้องไร่ท้องนาสะก่อนนะคะ ไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะคะ มาเด้อค่ะเด้อมาชมบรรยากาศนำกันค่ะ ค่ะบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ อีสานบ้านเฮานะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ สาวนาพาเพลินเฮ็ดช่องใหม่นะคะก็จะพามาชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ที่คนเมืองกรุงไม่สามารถจะได้สัมผัสนะคะ เป็นธรรมชาติที่แบบมีแต่ทงไฮ่ทงนาเขียวขจีนะคะ อากาศก็ดีนะคะ พี่น้องอากาศก็ดีจ้ะเป็นชาวอีสานบ้านเฮานี่ได้เปรียบนะคะได้เปรียบคนเมืองกรุงตรงนี้นะคะ ได้เปรียบคนเมืองกรุงตรงที่เรามีอากาศบริสุทธิ์นะคะ หายใจเนาะเนี่ยมีอากาศบริสุทธิ์หายใจมีทงไฮ่ทงนาเขียวขจี เป็นที่น่ายินดีกับชาวอีสานอยู่เด้ค่ะ พี่น้อง อีสานบ้านนอกนี่ผู้ใดก็ว่าอีสานบ้านนอก มันก็บ้านนอกอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าอากาศดีนะคะ สาวนาพาเพลินก็เลยอยากพาพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมบรรยากาศเบิงนะคะ บรรยากาศตอนเช้า7 โมงเช้า8 โมงเช้านี่แหละเนาะค่ะ พี่น้องเนาะจะเป็นตาอยู่ค่ะยามมื้อเช้าอากาศตอนนี้นะคะ ไม่ร้อนนะคะ สาวนาพาเพลินจะพาพี่ๆน้องๆเบิงนะคะบ่ฮ้อนเด้อค่ะบ่ฮ้อนปานใดเนาะเรามื้อนี้สาวนาพาเพลินก็จะพาไปเบิงอีกหลายแนวอยู่เด้อค่ะ พี่น้องก็ฝากติดตามฝากให้กำลังใจ กดถูกใจให้แน่เด้อค่ะเด้อเป็นช่องน้องใหม่ค่ะ เป็นช่องน้องใหม่เพิ่งจะมาหัดลง YouTube นะคะก็เลยว่าหาเทียมีผู้เบิงนะคะก็ให้ชมให้เบิงให้ติดตามนะคะ ฝากเบิงแน่เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวจะพาเพิ่นชมบรรยากาศสาวนาพาเพลินมาพาชมบรรยากาศนะคะ ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นบรรยากาศนำกัน บรรยากาศตามท้องไร่ท้องนา จักหน่อยก็ออกจากท้องไร่ท้องนาก็สิพาไปเบิ่งแม่น้ำโขงนะคะ ออกจากแม่น้ำโขงแล้วก็สาวนาพาเพลินก็จะพาไปพุ่นเด้อค่ะ จะพาไปดูภูเขานะคะ ภูเขาแต่ไม่มีทะเลเด้อค่ะเด้อ ชมบรรยากาศบ้านนาบ้านไร่นะคะ ชมบรรยากาศบ้านทุ่งไปด้วยกันนะคะ ชมบรรยากาศบ้านทุ่งนะคะพี่น้อง อากาศดีมากนะคะ โอ้ยเบิ่งกกบักฮุงกกนี่เด้อค่ะพี่น้อง กกบักฮุงกกนี่ต้นเตี้ยๆค่ะ แต่ว่ากำลัง จอหน่วยค่ะ จอหน่วยจอดอก เพราะดินเพิ่นดีนะคะ พี่น้องดูพริกนะคะ พริกก็คือกันค่ะพริกก็อู้กำลังดกนะคะ เพราะว่าดินแถวนี้ ดินทางเมืองหนองคายอุดรหนองคายนี่ดินเขาเจ้าดีนะคะ พี่น้อง ดินเขาเจ้าดีปลูกแม้กระทั่งบักพริกต้นน้อยๆก็ดกดก แม้กระทั่งบักฮุ่งต้นน้อยๆก็กำลังจอดอกนะคะกำลังจอดอก จอดอกจอหน่วยนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ ดินทางนี้ ถ้าดินที่มันสิเฮ็ดให้พืชผลเฮาดีนี่เด้อค่ะพี่น้องมันจะเป็นดินดำบ่ จะเป็นแบบดินดำนะคะ จะเป็นดินดำแล้วก็ดินเหมือนดินภูเขา อันนี้ก็ดินหินเด้อค่ะ ดินหินดินภูเขานะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้ปลูกต้นไม้ปลูก พืชผักผลไม้หยังก็สร้างนะคะสิได้ผลดีกว่าสิได้ผลดีกว่าดินทรายนะคะ นะคะสาวนาพาเพลินพาชมนะคะเพลิดเพลินไปนำกันนะคะชมบรรยากาศเพลิดเพลินไปด้วยกันนะคะ ฝากช่องน้องใหม่แหน่เด้อจ้าเด้อ กับบ่ทันได้ฮู้กฎเกณฑ์ของยูทูบเบอร์ปานใดดอกค่ะ แต่ว่ากำลังมาหัดลองทำนะคะ ลองทำลองสร้างรายได้จาก YouTube ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ พาชมบรรยากาศดูนะคะ อู้พี่น้องเบิ่ง ว่าเป็นตาสอนฮวกดีแท้น้ำเพิ่นไหม ค่ะ มีฮวกให้สอนพร้อมเด้น คุณค่ะเคยเห็นฝุ่นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศที่เป็นบรรยากาศที่คนกรุงอิจฉาเรานะคะ เป็นบรรยากาศที่หาในเมืองหลวงในเมืองกรุงบ่ได้เด้ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมาก นะคะ หาไสบ่ได้เด้คันบ่แม่นอีสานบ้านนอกเฮานะคะ อย่าไปน้อยใจนะคะ ที่ว่าเกิดอยู่อีสานบ้านนอกบ่ต้องน้อยใจเด้อจ้า สาวนาพาเพลินสิบอก เพราะว่าคนกรุงบ่มีโอกาสนะคะ คนกรุงไม่ได้มีโอกาสสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ เฮานี่ถือว่าดีแล้วเด้อค่ะ อากาศก็บริสุทธิ์นะคะ เนาะ อากาศก็บริสุทธิ์ เดี๋ยวชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจฝากติดตามเด้อค่ะเด้อ ช่องน้องใหม่นะคะช่องสาวนาพาเพลินช่องน้องใหม่ นะคะ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะให้สาวนาพาเพลินทำช่อง ในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ชมบรรยากาศค่ะไปด้วยกันนะคะ ดอกแค่ค่ะดอกแค่สีม่วง หาชมยากอยู่ด้วยค่ะคุณดอกแค่สีม่วง สูงสูงด้วยค่ะพี่น้อง สูงขนาด หากคลิปนี้มีสาระหรือถึกอกถึกใจผู้ใดก็ฝากแชร์ไปแน่เด้อค่ะเด้อ ฝากแชร์ชมบรรยากาศอีสานบ้านนอกอีสานบ้านนานะคะ ฝากแชร์ไป ให้รู้นะคะว่าอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านนาเฮา ก็มีแนวดีนะคะแนวดีที่ว่านี่ก็คือบรรยากาศและอากาศที่บริสุทธิ์นี่แหละค่ะ หาใส่บ่ได้นะคะ เบิ่งเด้อค่ะอีสานบ้านนาเฮา ข้าวเขียวขจีค่ะ ข้าวก็งามค่ะ หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ บรรยากาศเขียวขจีค่ะ ชมไปด้วยกันนะคะ ข้าวงามงามพี่น้อง ข้าวงามคักเด้อค่ะเด้อนี่ ข้าวดำเพิ่นบ่ ส่วนมากแถวทางนี้นะคะแถว อุดรหนองคายเขาเจ้าจะดำนะคะเขาเจ้าจะบ่ไขวาน แต่เขาเจ้ากับบ่ใครเฮ็ดหลายดอกค่ะส่วนมากก็จะเป็นต้นยางซะมากกว่านะคะ อันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายอยู่นะคะตอนนี้ ยังบ่ทันได้ไปถึงฝั่งแม่น้ำโขงค่ะพี่น้อง ยังเหลืออีกประมาณวันสองวันเดี๋ยวสาวนาพาเพลินจะพาพี่น้อง ไปเบิ่งแม่น้ำโขงนะคะรอชมรอติดตามนะคะเด้ออีกประมาณจักมือสองมือนี้ละค่ะก็จะถึงแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศดีๆกับสาวนาพาเพลินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อจ้าเด้อ อู้หมู่หนึ่งเพิ่นกะเกี่ยวเลยเด้อค่ะพี่น้อง หมู่หนึ่งเพิ่นกะเกี่ยวแล้วข้าวสงสัยจะเป็นข้าวดอ ข้าว กข เขาเจ้านะคะ ที่ไม่ใช่ข้าวเจ้ามะลิ เพราะว่าข้าวมะลิบ่ทันได้พอเกี่ยวค่ะพี่น้อง พุ้นเขาเจ้าฮอยเขาเจ้าเกี่ยวมือเด้อค่ะ เกี่ยวมือ เกี่ยวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆนะคะ อันนี้คือเกี่ยวไปแล้ว เป็นข้าว น่าจะเป็นข้าว กข ข้าวดอเพิ่นนะคะ ข้าวเก็บเกี่ยวก่อนฤดูกาลนะคะ นี่ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวใหญ่ข้าวเจ้ามะลิยังบ่ทันได้พอเกี่ยวดอกค่ะ นะคะ นี่จะเป็น บางทีอาจจะเป็นแปลงสาธิตนะคะ แต่บ่น่าจะเป็นแปลงสาธิตดอกค่ะ น่าจะเป็นข้าว กข ข้าวดอเพิ่นนะคะ ฮอยเกี่ยวไปแล้วเนาะ เป็นจั่งใดคะบรรยากาศ สาวนาพาเพลินพาชมพาม่วนนะคะ พาเพลิดเพลินไปกับบรรยากาศนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับช่องน้องใหม่นะคะ